3 ชุด เฉลิมฉัตร กษัตรา ผู้ที่เสนอเป็นตอน
ค่ะ
นายก็ได้
คลิปนี้นะคะก็จะมาดูเรื่องการจัดการข้อความที่เป็นข้อความที่ซ้ำกันให้เหลือเป็นอย่างละหนึ่งข้อความนะคะ โดยเราใช้ฟังก์ชันตัว remove duplicate นะคะ ก็คือจากตัวอย่างนะคะ เราได้กำหนดชื่อสินค้าขึ้นมา 10 ชื่อ แล้วเราก็จะทำการเพิ่มให้มันเป็นจำนวนถึง 43 บรรทัดนะคะ เราจะมาดูกันว่าถ้ามันมีข้อมูลที่มันซ้ำๆกันอยู่แบบนี้ จะทำอย่างไรให้มันเหลือเพียง 1 ถึง 10 แค่นั้นนะคะ ขั้นตอนก็คือเราจะ Copy ข้อมูลตรงนี้มาวางตรงนี้ก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราจะทำการเรียกว่า remove duplicate นะคะ จะอยู่ตรง data อยู่ตรงนี้ค่ะ data duplicate หลังจากนั้นเราเลือก continue นะคะ แล้วก็กด remove duplicate มันจะถามว่า duplicate จากตรงไหน จากตรงนี่บนหัวที่มีคำว่า remove duplicate ใช่ไหม กดโอเค จะบอกว่าจะเหลือแค่ 10 เท่านั้นนะ โอเค ก็จะเห็นว่าข้อมูลจะเหลือแค่ 1 ถึง 10 แค่นั้น อันนี้ก็จะเป็นการตัดข้อมูลซ้ำๆแบบง่ายๆ แล้วก็รวดเร็วค่ะ สำหรับคลิปนี้มีแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ